สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในสมัยพุทธกาลก็มีฆราวาสหลายคนสามารถบรรลุธรรมทั้งทั้งที่ได้ฟังธรรมเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ บางทีพระพุทธเจ้าก็แค่เทศไม่กี่ประโยคครับบางบางคนก็ไม่เคยนั่งสมาธิด้วยซ้ำคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ผมเองก็สงสัยมานานครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปสอบถามจากครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้รู้ในเรื่องนี้นะครับ ท่านได้พูดถึงในสมัยพุทธกาลผู้ที่สะสมบารมีมาจนเต็มรอบแล้ว เขาก็จะรอให้จิตเปิด ซึ่งการเปิดเนี่ยจะมีสี่ระดับ บางคนเมื่อเปิดเต็มรอบทีเดียวสี่ระดับเลย ถ้ายังไม่เต็มรอบจะหยุดได้แค่ชั่วคราวจนกว่าจะสะสมบารมีเต็ม ถ้าทำได้เต็มเป็นฐานบารมี ก็จะมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ แต่ถ้าเผลอไปทำกรรมหนัก กรรมนั้นก็จะดึงเราไว้ครับ แต่เราไม่สามารถแก้ไขในเรื่องในอดีตได้ เราก็ต้องสะสมบุญกุศล เพื่อไปชะล้างปัจจุบันของเราไม่ให้ทำกรรมชั่วเพิ่ม ไม่เบียดเบียนใครทำแต่ความดี และชำระจิตให้บริสุทธิ์ การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้กำลังบารมีเราเต็มรอบได้ การบรรลุธรรมในแต่ละระดับจึงจะบังเกิดขึ้นนั่นเองครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการทำสมาธิหลายท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ ในการทำสมาธิมาก่อน ยิ่งสมาธิสูง ท่านจะรู้สึกเหมือนว่า เวลาเข้าสมาธิเพียงแป๊บเดียว แต่เวลาข้างนอก เหมือนจะผ่านไปนาน บางทีนั่งแป๊บเดียวออกจากสมาธิ เวลาข้างนอกผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว ซึ่งเวลาเข้าสมาธิระดับสูง นั้นมิติข้างในกับมิติข้างนอกนั้นจะแตกต่างกันครับ แต่ถ้าหากเป็นการทำวิปัสสนาจะตรงกันข้าม ทุกอย่างจะช้าลง บางทีอยู่ข้างในเหมือนนาน แต่เวลาผ่านมาแค่นิดเดียว ยิ่งถ้าหากเกิดวิปัสสนาญาณในขณะเคลื่อนไหว ยิ่งระดับญาณละเอียดมากๆ จะรู้สึกถึงรายละเอียดในการเคลื่อนไหว ดังนั้นนักปฏิบัติถึงรู้เห็นถึงในวาระจิตต่างๆได้ เพราะจิตเกิดดับนั้นเร็วมาก แต่ญาณที่ละเอียดสามารถรู้ได้ในทุกรายละเอียด หลายท่านได้พบกับความอัศจรรย์ของวิปัสสนาญาณ บางท่านก็ฝึกมาอย่างต่อเนื่องครับ แต่สติก็ไปให้ผลในช่วงเกิดวิกฤตของชีวิต เช่น เวลาเกิดอุบัติเหตุ เกิดรถชน เกิดความเป็นความตายขึ้นในเสี้ยววินาทีข้างหน้า สติจะส่งผลให้การเห็นทุกอย่างนั้นช้าลง เห็นเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนเป็นภาพสโลโมชั่น ทำให้สามารถแก้ไขเหตุการณ์ ปัญหาตรงนั้นได้ หลายคนมีประสบการณ์ตรง และเห็นว่านี่คืออานุภาพแห่งสติครับ การฝึกสติจึงเกิดประโยชน์อย่างมหาศาล และสตินั้นคือที่พึ่งที่แท้จริงของคนเราครับ หลายท่านก็คงจะมีประสบการณ์ในการทำสมาธิวิปัสสนาและได้รับประสบการณ์ดีๆ แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องราวมาแชร์ความรู้เผื่อท่านจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ